ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องการแจกแจงความถี่โดยใช้กราฟเรื่องของฮิสโทแกรมนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์เขาให้ตารางแสดงจำนวนพัดลมที่ขายได้ในแต่ละวัน จากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเป็นดังนี้ ค่ะ เขาให้จำนวนพัดลมและก็จำนวนวันมานะคะ ค่ะ เรามาดูช่องแรกกันเลยนะคะ ของจำนวนพัดลม เขาบอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 5 จำนวนวันมี 2 วันนะคะ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 10 จำนวนวัน 7 วัน x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 15 มีจำนวน 11 วัน x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 15 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 20 จำนวน 6 วัน x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 20 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 25 มีจำนวน 3 วัน x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 25 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 30 จำนวน 1 วัน ค่ะ เรามาดูที่โจทย์ว่าถามหาอะไรกันนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ค่ะ โจทย์ถามว่าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งนี้ เก็บข้อมูลจำนวนพัดลมที่ขายได้ในแต่ละวันเป็นระยะเวลาเท่าใด เราก็มาดูที่ช่องของจำนวนวันนะคะ เราก็นำช่องนี้มาบวกกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือนำ2 7 11 6 3 1 มาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 30 วันค่ะ เราก็ตอบว่าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งนี้เก็บข้อมูลจำนวนพัดลมที่ขายได้ในแต่ละวันเป็นระยะเวลา 30 วันนะคะ ค่ะมาดูข้อต่อไปกันนะคะ โจทย์ถามว่าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งนี้ ขายพัดลมในแต่ละวันได้น้อยกว่า 20 ตัว มีทั้งหมดกี่วัน เขาถามว่าขายพัดลมได้ในแต่ละวันเนี่ยที่น้อยกว่า 20 ตัวมีทั้งหมดกี่วัน เราก็มาดูช่องของจำนวนพัดลมที่ขายได้ในแต่ละวันที่มีค่าน้อยกว่า 20 นะคะ ก็มีช่องนี้ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 5 มีจำนวนวันนะคะ 2 วัน แล้วก็ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 10 มีจำนวน 7 วัน x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 15 จำนวน 11 วัน ค่ะ ต่อไปนะคะ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 15 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 20 ก็คือเขาก็บอกว่าน้อยกว่า 20 ตัว อันนี้ก็เอาได้นะคะ ก็คือมีจำนวนวันนะคะ ก็คือ 6 วันค่ะ ช่องนี้นะคะไม่ได้แล้วค่ะ เกิน 20 แล้วนะคะ เขาบอกว่าจำนวนที่ขายได้น้อยกว่า 20 ตัว ขายพัดลมได้ในแต่ละวันที่ได้น้อยกว่า 20 ตัวนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ 2 7 11 6 นะคะนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 26 วันค่ะ เราก็ตอบว่าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งนี้ขายพัดลมในแต่ละวันได้น้อยกว่า 20 ตัว มีทั้งหมด 26 วันค่ะ ค่ะมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะโจทย์เขาถามว่าให้สร้างฮิสโทแกรมแสดงจำนวนพัดลมที่ขายได้จากตารางที่กำหนดให้ก็คือตารางนี้นะคะ ที่เขาให้มา ค่ะเราก็ได้สร้างเอาไว้แล้วนะคะ แกนนี้นะคะเราก็จะแทนจำนวนวันแล้วก็แนวนี้นะคะ เราก็จะแทนจำนวนพัดลมค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าสร้างยังไงนะคะ เราก็ดูช่องนี้เลยนะคะ ที่เขาให้มาเขาบอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 5 แล้วก็ขีดตั้งแต่ 0 มาถึง 5 แล้วก็สูงขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดูที่จำนวนวันก็คือสูงก็คือ 2 เราก็ขีดให้มันสูงขึ้นมาถึง 2 ช่องต่อไปนะคะเขาก็บอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 5 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 10 ก็คือเราก็ขีดตั้งแต่ 5 มาถึง 10 นะคะ แล้วก็สูงขึ้นมาก็เรามาดูที่ช่องของจำนวนวันก็คือ 7 เราก็ขีดขึ้นมาจนถึง 7 เลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ช่องต่อไปเราก็มาดูเขาบอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 10 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 15 เราก็ขีดตั้งแต่ 10 จนถึง 15 แล้วก็สูงก็มาดูที่ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 11 ก็ขีดขึ้นไปเลยค่ะ 11 นะคะ ช่องต่อไปเขาบอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 15 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 20 สูงก็คือจำนวนวันก็คือ 6 เราก็ขีดด้านล่างก่อนนะคะ ก็คือ 11 เอ้ยขออภัยค่ะ 15 ถึง 20 แล้วก็สูงขึ้นมาก็คือ 6 ต่อไปเขาก็บอกว่า x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 20 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 25 ก็ขีดตั้งแต่ 20 มาจนถึง 25 แล้วก็สูงขึ้นมาก็คือ 3 ช่องสุดท้ายก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 25 แต่ x มีค่าน้อยกว่า 30 เราก็เริ่มแต่ 25 มาจนถึง 30 ลากมาถึง 30 แล้วก็สูงขึ้นมาเราก็มาดูที่จำนวนวันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 1 เราก็ขีดขึ้นมา 1 นะคะ ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ ตารางฮิตขออภัยค่ะ ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ ฮิสโทแกรม ค่ะอันนี้นะคะเราก็ไม่ต้องหาจุดกึ่งกลางชั้นนะคะ เพราะโจทย์เขาไม่ได้ถามว่า ถามถึงรูปหลายเหลี่ยมของความถี่หรือว่าให้หาเส้นโค้งของความถี่นะคะ ถ้าเขาถามสองอย่างนี้นะคะ เราก็จะต้องหาจุดกึ่งกลางชั้นค่ะ ค่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ